โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมมาสาวถ้ำทุน 5,000 ท่านผู้ชมวันนี้ 5,000 แบบจริงๆจังๆเลยท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับอุ้ยว่ะ ได้ดอกฟรีแบบเนิ่นๆแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบไปเลยเด้พี่ ทุน 5,000 เริ่มที่ bet 40ท่านผู้ชมไม่ค่อยแรงอ่ะเพราะไม่อยากขึ้นถ้าขึ้นเดี๋ยวแอดนี่แหละจะ ตายไง คือแบบว่ามันเต็มระบบไม่ได้นะ โอเค อุ๊ยเปลี่ยนเป็นม่วง โอ้โห ได้ไปแค่แจ็คอะ10ลงไม่ได้ซะด้วยอะดีประเด็นนะผู้ชมมาเปลี่ยนเป็นอุ้ยเคคู่ดอกนี้หวานหวาน 1,500 เลยคูณ14แล้วก็คิวกับ10อีกเต็มแม็ก 1,000 อุ้ยถ้าเอลงนะ ถ้าเอลงบอกไว้เลยว่าเต็มแม็กกว่านี้อีกแล้วผู้ชม มันได้แบบว่าทัวร์ในการไหลนะไหลปื๊ดไหลปื๊ดพรุ่งนี้เราจะมารำวงไหลปื๊ดไหลปื๊ดไงโอเค ดูแบบ10เต็มเต็มแม็ก อีก 9,000 มาเพื่อน big win ไป1ช็อต โอเค มา ดอกสุดท้ายแฟนสวยเรียบร้อยได้นิดนึงก็จะเอานะผู้ชมใครไม่ให้เดี๋ยวแอดซื้อเอง เดี๋ยวแอดว้าวุ่นเองนะผู้ชมใครมีปัญหาอะไรกับแอดบอกมาเลยเดี๋ยวแอดบวกให้อ่ะ แอดบวกเต็มๆด้วยมาขอ bet 200เลยแล้วกัน เน้นสุดซะด้วยวันนี้เน้นสุดของแท้นะผู้ชม นึกว่าจะไหลนอกแบบสวยๆนะ ถ้าการไหลนอกมันไม่จ่ายก็ต้องเจอกับด้านในฟรีเกมนะผู้ชมฟรีเกมฟรีกงฟรีกัง ฟรีทุกอย่างแต่ไม่จ่ายเฮ้ยได้ลุ้นฟรีเกมซะด้วย โอ้โห ลุ้นจนแทบหลอนบอกไม่อยากลงนะผู้ชม เราก็ชอบใส่หนักซะด้วยพอมันไม่จ่ายเราก็ว้าวุ่นไง นะเราต้องลงเบ็ดด้วยไงเพราะถ้าเราไม่ลงเราก็เจ็บไงนะผู้ชม เราเข้าเนื้ออีกไง แล้วเราก็ไม่ยอมแพ้นะผู้ชมเราก็ใส่ต่ออีกแล้วเราก็ขาดทุนไงนะผู้ชม แล้วอุ้ยโอเคเบ็ด200อยู่นะขึ้นได้ถูกจังหวะขึ้นปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคท่านผู้ชม เปลี่ยนเป็นแจ็คโอ้โหแจ็คไม่เข้าแต่แจ็คได้ไหลแน่นอนอ่ะ ขอเขียว ไอ้เขียวมันไม่เป็นนักสู้ไอ้เขียวไม่เป็นอะไรไอ้เขียวแล้วมันทำไมไม่จ่ายเลยเลยไม่จ่ายอะไรเลยแบบ10แล้วก็รูปแบบแจ็ค อุ๊ยสีฟ้าเข้าแล้วผู้ชม แล้วก็ เค เต็มแม็กไปเลย เรียบร้อย บึ้มบั้มซัมเบ้ 9,900 ท่านผู้ชม ดอกเดียวได้รู้ limit การไหลอะ ไหลแบบนี้ ไม่มีโชว์ที่ไหนนะท่านผู้ชม มีโชว์จากแอดคนเดียวอะ เฮ้ยลีก3รอบหมุนไว้เพื่อน เอาหน่อย เอาหน่อย จ่ายหน่อย จ่ายหน่อย 11K ว่ะ โอเคอยู่นะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ ขึ้นไปได้เรื่อยๆอะ ฮะ ลำวงจบๆกันไปเลย